สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ รู้แล้วล่ะพี่น้องจำได้บ่เมื่อนั้น เมื่องานอยู่ร้อยเอ็ดเนาะเขาไปนั่งอยู่ร้านอาหารออกุ้งเผา เราได้ไปเหมาลอตเตอรี่ไว้กับบอสโจนี่ สี่สองครับ เป็นทะเบียนรถ ทะเบียนรถอ่ารถเบนซ์ครับ มีสี่สองสองสี่ พี่แสดงเอาเบิดมันมันเลยได้แต่สี่สองเนาะ สี่สองทั้งเบิดเมื่อนั้นได้สิบแปดใบเป็นเงินสองพันบาทเพราะมันมีชุดหาใบมันขายเจ็ดร้อย เห็นแล้วล่ะครับว่าถือหาที่สองแท้ๆละเดี๋ยวเขาจะมาตรวจ อันอื่นต่อ ได้แล้วเด้อวัดโจเด้อนี่ ห้าสี่สองเป็นจำนวนสามใบ ครับ ได้มีเงินค่าหมูปิ้ง ลงกทมรอบนี้แล้วครับ หารสองได้นี่หารสองได้นี่ <laughs> คนละใบครึ่ง ครับคนละใบครึ่ง กับบอสโจเอา มาแล้วล่ะสินสาวัฒนา มาพบตรวจทีนี้ เอาอันนั้นรู้ว่าถึกละตรวจอันนี้ นี่เอาใส่แอปตรวจเลย มาลุ้นกันพี่น้อง คนสีหมานเนาะ โอ้ยเฮ็ดจังไดก็คือ เอลเอล
เสียใจด้วยพะนะ
เสียใจยังคนหนึ่งถือเลขไหมโอ้แต่ว่าใบนี้มาถือ
อ่า
อืม
สีแดง
คันสีแดงนี่ไม่ใช่เห็นปะ
ไม่ใช่ ครับ
เราเมื่อคืนนี่ก็ได้ซื้อสามเจ็ดน้องก้อยไป หนึ่งพันบาทเนาะอ่า
ไม่ถูก ไม่ถูก ไม่ถูก
เออง่ายเดี๋ยวเวลาตรวจตรวจจังซี่เลยเนาะ
ไม่ถูก มาเบิ่งกันว่ามันสิถูกบ่
นี่ใบหาที่ซอง มับ
ไม
นี่แน่่คุณได้ใบนี้สี่พันบาทเอามาจะไปปนกันไหมล่ะ
เอ้า
ได้ล่ะ
มีบัดนี้
นี่นี่นี่ ได้แล้วหนึ่งใบสี่พันบาท
อันนี้หวยชุด
นี่อีกสี่พันบาทนี่อีกสี่พันบา
แต่เป็นหวยชุด
ท เอาเอาเต้ดู
เย
ตรวจ้ไปเต้ตรวจไปเต้ ห้านเป็นลอตเตอรี่ปลอม นี่สี่พันบาท
เย
พ่อถูกหวยกับพ่อโจนะ โอเคไหม ไอที
นี่ประวัติการตรวจเท่ากับมี
อ๋อนี่นี่คือใบที่ถือ
สามใบ
แบบที่นี่เขามาตรวจของน้องกล้วย ที่เขาซื้อเมื่อคืนนี่
หารสามบ่
นั่นไง
หารหาแล้วเนาะ
เอาตรวจ
เดี๋ยวอย่างกัน
ครับ
หารสามพะนะ
เดี๋ยวอย่างกัน
ไปหาคนหมดไหม
เอาพ่อถูกนี่ห้าสี่สองนี่กับพ่อโจ ครับ
ว้า
โชคดีมากเลยลูก
แบ่งลูกแบ่งลูกไหมถาม
ไอคิวกับไอทีดีใจไหมลูก
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับไอคิวสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับอ่ะ ตรวจเมื่อคืนนี้ซื้อน้องก้อยน้องก้อยมาขาย
บ่ถือ
ไหน เอา ใบถือครับใบถือ
มีหมด
ให้เมียครับ
มา
ถือไว้ครับ
ให้ถือไป
เบ ยไหวผัวยังกู้เลยวะ
หัวใคร
มักไกลคันว่าเป็นเงินกับรางวัลกับยังเสียมันวะ แป๊ด
ให้กิ้วหนึ่งอันพ่อให้กิ้วหนึ่งอัน
สุดยอดเอา
อาหามหำอาหามจูหำจู
บ่ถือครับ
หำน้อยหำน้อย
มันจะหาย
เอามาลุ้นของน้องก้อยต่อ
จุ๊บหน่อย
โอ้ยทางมาถึงแล้ววันที่หนึ่งแต่เนาะเห็นว่าได้ฮีได้หาเนี่ยเนาะ
หำมันบ้า พ่อครับอย่าลืม มารับที่โรงเรียนนะ
ครับ
เออเนาะ
เสียดายไรรอบนี้ครับลงกทม เมียบ่ไปน้ำจักจะอยู่จังไหนผู้ประเทศเนี่ย
เปลี่ยนใจแล้ว
ฮะ
เปลี่ยนอันนี้ด้วยเป็นอันนี้
วันวันเสาร์อาทิตย์เราไปไหม
เอาบีเก็บไว้
วันเสาร์อาทิตย์เราไปไหม
ไป
เออ ไปกับพ่อ
เอาเอาเก็บ อันนี้ไม่ถูก
อุ้ยเอาออก
เอาท่อนดีๆท่อนดีๆครับ
ชุบแป้งทอด
อันนี้ไม่ถูกอันนี้ถูกเราได้หมื่นสองพันบาท
มันจะหายเอามา
ทำเงินหนึ่งพันบาท
ไอทีขอบคุณอย่างก็ที่เพิ่นให้อันไอทีอะ
อันอย่างนี้
เราซื้อไว้อย่างคือ ให้รางวัลไอทีกับไอคิว
ของใคร พี่น้องพี่สาว
อืม
พี่สาวฟินแลนด์ เห็นไหม ครับให้อุ่นให้น้องไอทีไอคิวลำเพลินลำแพนคนละพันครับ เด็กน้อยท่านี้ก็ได้มีมาไลมาให้เนาะ ไอทีไอคิวแม่พระโดนมาให้พลพันไหมเอ้ย
น้องรับนนท์มาได้ดิ
น้องลำพบดิ
น้องรับพบกับว่าได้
ครับตอนนี้เก็บของลงแล้วครับอย่ารถ
ย่างตามต่อจนเล็บหลุดก็ไม่ได้แล้ว
มันคือเทต่อเพิ่งแข้งแตกอีกแล้ว
ไร เดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นเห็นเองแหละคือพ่อบ้านสมัยเห็นบ่ แต่ เอฟ ซี เพิ่นให้ความรักความเมตตาเพิ่นก็ยีนั่นมาให้ยิงดอก ครับนี่คือบรรยากาศนี่มื้อนี้เป็นคลิปแรกครับก็คือรุ่นหวยครับที่หยอดชีย้อย ครับ คันทีสองมาออกข้างล่างคนที่ถือไหลเนาะ เพราะว่าเป็นเลขโลกเลขอันนี้บอสโจน
ว่าถือแป๊บเบิดวงเหรอ
นั่นแหละ
ทั้งนอกวงก็สิถือเพราะว่ารีวิวรถมันก็เห็นไป
ครับ
เขายังซื้อเลย
อืมไม่ออกหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด ทะเบียนรถฟอร์จูเนอร์เขาก็หนึ่งหกสามเก้าเนาะ
มันแข็งมันโอ้ย ตกจริงอ่ะ
อืมอันนี้จัง
มาโอ้ยขอบคุณครับโอ้ย
ค่าลอตเตอรี่สามใบ
โบ้ยของพี่โจใบครึ่ง
<laughs>
ไม่แรงกับอีไปกรุงเทพแล้วครับไปหาบอสโจ
บ่ไปมืออื่นเนาะ
ฮะ
ไปมืออื่น
เพิ่นเพิ่นบ่มีหมู่เขาต้องไป
เราก็ยังไม่ได้บอกเลยโทรไปเมื่อกี้นะเราคือบอกว่าโอเคโอเค
พอกันใช่ปะ
เอ้า
พ้อกันบ่ได้บอกว่ามื้อแลงพ้อกันได้ล่ะ
อืม ไก่หอมแก้มพุลาก่อนจะไปน่ะก็ได้
บ่ต้องการ
เห็นบ่
ดมดาก
เบิ่งงามเลยก็เสือหักกันนั่นเนาะเบิ่งงามมือไก่ ว่ามันเรียกว่าผิดแล้วล่ะอะไรก็ได้ คุณว่า
ให้แล้วพี่นนท์
วันที่สองอยู่ไหนกับพบวันที่สองให้เริ่ม ทำการแสดงอยู่
สามแยกบางบอน
สามแยกบางบอนพี่น้องลงกทมรอบนี้ก็คือมันเป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วแล้วก็ปิดวง
สามแยกสามแยกบางบอนอยู่หม้องใด
ครับ
หมองปลาอำนาจ
บ้านแม่สุภาพไหมบ้านปามนาจไหมมองกันเลย
หม้องนั้นเลยจ้ะ
มา
เดินนั่นเลยเห็นป่ะ
อืม อืม
ก็ไปนั่งบนเครื่องของเราไปแล้วไป
เป็นไร
ไปเอารถไปล้างดีลอตเตอรี่เก็บไว้ดีแล้วอย่าลืม นี่ไปพบไป เดี๋ยวไปล้างรถครับ จะเดินทางไปกทม ครับ
เดี๋ยวทำกัน
คลิปนี้ฝาก พี่น้องทำนี่ครับดีใจไรถึงเรียกน้ำเขาก็เป็น